มีเสียงร้องเรียกที่ดังอยู่ทางริมห้วย อยู่ห่างจากนั่งห้างของทิดงากับทิดชง ไกลออกไปประมาณสัก 30-40 วาเห็นจะได้ เวลานั้น5 ทุ่มเศษๆแล้ว มีใครมาทำอะไรอยู่ริมห้วยนั่น เสียงร้องเรียกให้ช่วย เหมือนว่าเจ้าของเสียงนั่นจะมีปัญหาเกิดขึ้น หลังจากที่ทิดชงได้ยิงกวางหนุ่มได้ตัวหนึ่งไปไม่ถึง10 นาที เจ้าของเสียงนั่นคงจะได้ยินเสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้น ก็เลยคิดว่าต้องมีคนมาดักยิงสัตว์อยู่ใกล้ๆ เลยส่งเสียงเพื่อจะขอความช่วยเหลือ ทั้งสองคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทิดชงนั้นไม่ได้สนใจ แม้จะคิดสงสัยอยู่บ้าง แต่กับทิดงาทำท่าทางร้อนรนอยากจะลงไปช่วย จนทิดชงต้องบอกว่า ห้ามลงไปจากนั่งห้างเด็ดขาด อยู่บนนั่งห้างแม้จะสูงอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นไกลไปถึงลำห้วยได้ เพียงแค่ความมืดก็เห็นแค่ไม่เกิน10 วาเท่านั้น ที่เป็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่ม แม้แต่กวางตัวที่ยิงได้เมื่อสักครู่ ก็สังเกตเอาได้จากเขาและขนาดของกวางตัวนั้นเท่านั้น เข้าป่าล่าสัตว์มาด้วยกันกันนานหลายปีแล้ว แต่นิสัยดื้อรั้นของทิดงาก็ยังไม่เคยลดน้อยถอยลงไป หลายครั้งที่ขัดใจกันอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับการล่าสัตว์ แต่ก็ยังไม่เคยถึงขั้นต้องทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงอะไรกันเกิดขึ้น ถ้าอีกฝ่ายอารมณ์ขึ้น อีกฝ่ายก็ต้องลง เพราะเป็นเพื่อนสนิทเติบโตมาด้วยกันนั่นเอง ทำได้ก็เพียงแค่เตือน แต่ห้ามกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที ครั้งนี้ก็เช่นกัน ทิดงาผีผลามลงจากนั่งห้างในที่สุด ทิดชงก็ทำได้เพียงแค่บอกให้ดูดีๆเด้อ ระวังตัวเองดีๆด้วย ทิดงาก็เออเออ ตอบกลับมาเพียงเบาๆ แล้วก็โดดตบลงไปถึงพื้นจนได้ ทิดชงก็ยื่นปืนส่งไปให้ แล้วก็ค่อยๆย่องหายเข้าไปทางเสียงเรียกนั่น ทิดชงนั้นภาวนาเพียงแค่อย่าให้เพื่อนพลาดพลั้งไปเท่านั้น ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นอันตราย เพราะไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นใครและเกิดอะไรขึ้น ช่วงเวลามันช่างเนิ่นนานกับการรอคอยเสียเหลือเกิน ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ หรือการกลับมาของทิดงา เสียงนั่นก็เงียบหายไปแล้ว ไม่มีทางที่จะลงจากนั่งห้างไปตามทิดงาเด็ดขาด แม้ว่าจะเป็นห่วงมากแค่ไหน หากเกิดอะไรขึ้นก็คงจะไม่มีทางที่จะช่วยเหลืออะไรได้ แถมจะเอาตัวเองไปเสี่ยงเข้าให้อีก จาก5 ทุ่มเศษๆตอนนี้ก็ปาก็ไปเกือบจะตี 1แล้ว ดูท่าทางว่าทิดงาคงจะเกิดเรื่องไม่ดีเข้าให้ ทิดชงนั้นได้แต่ทำใจ หากว่ามันจะเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ แต่แล้วรอยยิ้มก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของทิดชง ร่างของทิดงา เดินดุมๆฝ่าความมืดออกมาจากทางที่หายเข้าไปทางเสียงร้องเรียกนั่น สร้างความโล่งใจให้กับทิดชงเป็นอย่างมาก ที่เห็นทิดงายังปลอดภัยดีอยู่ พอสาวเท้าเข้ามาถึงใต้ห้าง ทิดงาก็ร้องเรียกทิดชงให้ลงไปหาด้านล่าง บอกว่ามีคนตกลงไปอยู่ในบ่อน้ำที่ริมห้วย ตนคนเดียวนั้นไม่สามารถที่จะช่วยชายผู้นั้นขึ้นมาจากบ่อน้ำนั่นได้ ขอให้ทิดชงลงไปช่วยกันหน่อย ด้านทิดชงเองก็ไม่ค่อยอยากจะลงจากนั่งห้างนัก แต่เมื่อเห็นว่าทิดงานั้นก็ไม่ได้เกิดเรื่องร้ายหรืออันตรายใดๆเกิดขึ้น อย่างที่ตนคิดไว้ตั้งแต่แรก จึงยอมปีนลงจากนั่งห้างไปในที่สุด ทิดงาก็เดินนำหน้าแบกปืนติดมือกันไปด้วย ตรงไปที่ลำห้วย เมื่อไปถึงก็เห็นว่า มีคนตกไปอยู่ในบ่อจริงๆ เป็นผู้ชายวัยกลางคนแปลกหน้า บ่อนั่นกว้าง3 เมตร แต่ก็มีความลึกอยู่เกือบ10 เมตรกว่า มีน้ำอยู่ที่ก้นบ่อแต่ไม่มากนัก แต่ขอบบ่อนั่นเป็นหินและมีตะไคร่น้ำอยู่รอบๆ อาจจะเกิดจากความชื้นของน้ำมันเหมือนกับว่าเป็นบ่อที่น้ำเซาะลงไปเป็นหลุมเสียมากกว่า เห็นว่ามีรอยตะเกียกตะกายอยู่รอบๆ คงอยากจะปีนขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้เพราะความลื่น เห็นว่ามีไม้ของทิดงาที่บอกว่าลากมาหย่อนลงไปให้ แต่ว่าชายคนนั้นที่ตกลงไปไม่เหลือเรี่ยวแรงที่พอจะปีนขึ้นมาได้อีก ทิดชงก็เลยบอกให้หาเถาวัลย์เอามาลังเอวขึ้นมาจะง่ายกว่า ถ้าลงไปช่วยก็คงจะดันกันไม่ไหวเป็นแน่ ทั้งสองก็เลยสะพายปืนไว้ด้านหลัง แล้วเดินหาเถาวัลย์ที่อยู่ใกล้ๆ และให้ใหญ่พอที่จะรับน้ำหนักของชายวัยกลางคนนั่นขึ้นมาจากบ่อได้ เมื่อได้เถาวัลย์มายาวพอสมควร และคิดว่าจะรับน้ำหนักได้ไหว ก็ขมวดให้เป็นปม แล้วโยนคล้องลงไปที่ล่างของคนที่อยู่ด้านล่าง ได้พอเหมาะ ก็ช่วยกันสาวเอาเถาวัลย์นั่นขึ้นมา สองคนนั่นยังแทบจะดึงไม่ไหว ไม่คิดว่าชายวัยกลางคนนั่นจะมีน้ำหนักมากขนาดนั้น เพราะน้ำหนักที่ดึงขึ้นมาเหมือนกับว่า มีคนสองคนอยู่ที่ปลายเถาวัลย์ที่ดึงขึ้นมายังไงอย่างนั้น ทิดชงก็บ่นลำพึงลำพันว่าคนอะไรจะมาน้ำหนักมากมายขนาดนั้น แต่ก็ช่วยกันดึงเอาร่างของชายแปลกหน้านั่น ขึ้นมานั่งอ่อนแรงอยู่ริมขอบบ่อจนได้ ทิดชงก็เตรียมจะกลับไปที่นั่งห้าง ไม่สนใจจะถามไถ่อะไรกันทั้งนั้น เพราะช่วยขึ้นมาได้จากหลุมนั่นก็คงจะหาทางไปต่อได้อยู่แล้ว เพราะดูท่าทางคงจะไม่ได้หวาดกลัวอะไรในผืนป่า ไม่อย่างนั้นก็คงไม่เข้ามาจนตกเข้าไปอยู่ที่ก้นหลุมนั่นได้ แต่ทิดงาก็บอกว่าเดี๋ยวจะอยู่เป็นเพื่อนชายวัยกลางคนนั่นสักครู่ จนกว่าจะหายเหนื่อย แล้วสามารถที่จะไปต่อได้ จึงจะตามทิดชงกลับไปที่นั่งห้าง ทิดชงก็ได้แต่ส่ายหัวดิกๆแล้วก็แบกเอาปืนเดินดิ่งกลับไปที่นั่งห้าง พอรู้จักนิสัยของทิดงาเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ได้ห่วงอันตรายอะไรแล้ว อีกเดี๋ยวสักพักก็คงต้องกลับมาเอง ปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างก็นึกขึ้นมาได้ว่าอุตส่าห์ลงไปทั้งทีก็ดันลืมที่จะเดินไปลากเอากวางที่ยิงได้กลับมาด้วย แต่ยังไงก็คงจะไม่ลงไปอีกแน่นอน นั่งรอทิดงาอยู่เกือบชั่วโมงก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะกลับมา มองไปก็ไม่เห็นอะไรเพราะไกลเกินไปบวกกับความมืดด้วย ไม่รู้ว่าอะไรกันนักหนากับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จะพูดคุยกันก็คงจะไม่น่าจะนานขนาดนี้ หรือว่าจะตามไปส่งถึงบ้านกันแล้วกระมัง ทิดชงนั้นแค่คิดเล่นๆแต่กับทิดงานั้นอาจจะทำขึ้นมาจริงๆก็ได้ เพราะนิสัยก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นคนยังไง ถ้าเป็นไปได้อย่างที่คิด ก็คงจะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับคนทั้งสองนั่นแล้วเพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะมีเสียงปืนดังขึ้นมา นั่งเพลินอยู่บนนั่งห้างจนเกือบฟ้าจะสาง คิดในใจว่าทิดงาคงจะไปส่งชายคนนั้นเข้าจริงๆและคงจะกลับเข้าหมู่บ้านไปแล้วด้วย เห็นท่าว่าคงจะต้องแบกเอากวางกลับไปคนเดียวซะเป็นแน่ พอฟ้าเริ่มสว่างก็รีบปีนลงจากนั่งห้าง เดินดิ่งตรงเข้าไปแบกเอากวางก่อนเลย ไม่ลืมที่จะเลยไปมองที่ริมห้วยนั่นด้วย ว่าทั้งคู่อาจจะหลับกันอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนหรือไม่ สายตาก็เหลือบไปเห็นทิดงา นอนอยู่ใกล้ๆกับหลุมนั่นจริงๆ แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็แทบช็อก เพราะทิดงานั้นอยู่ในสภาพที่ไร้ชีวิตไปแล้ว ที่ลำคอถูกกัดกระชากจนขาดล่องแล่ง เลือดสดๆแดงฉานไปทั่วบริเวณ ช่องท้องถูกกัดกินเครื่องในหายไปเกือบหมด ดวงตายังเบิกโพลงถลนอยู่ คงจะช็อกสุดขีดจนร้องไม่ออก ทิดชงถึงกับมือไม้อ่อนทิ้งกวางลงกับพื้น นึกถึงอันตรายได้ก็เลยรีบคว้าปืนที่สะพายอยู่มาถือไว้ สายตามองหาชายวัยกลางคนนั่นว่าหายไปไหน แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา มีเพียงรอยเท้าเสือที่เหยียบย่ำเลือดอยู่เต็มไปหมด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทิดงากับชายคนนั้น ปืนของทิดงาก็ยังวางอยู่ไม่ไกลมากนัก เมื่อสำรวจดูรอบๆก็ไม่พบร่องรอยอะไรนอกจากรอยเสือ ทิดชงตัดสินใจทิ้งร่างของทิดงาไว้ที่เดิม มองเห็นต้นไม้ที่มีพุ่มหนาใหญ่อยู่สูงต่างงานอยู่ใกล้ๆนั่น ที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่5 วาเท่านั้น แต่ว่ามันสูงจนไม่สามารถที่จะมองเห็นด้านบนที่เป็นพุ่มไม้หนาแน่นนั้นได้ ตัดสินใจปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นั่นทันทีโดยสะพายปืนของทิดงาติดมือขึ้นไปด้วยอีกกระบอก ถอดสายสะพายปืนออกทั้งสองกระบอก แล้วก็เอาปืนไปขัดไว้กับกิ่งไม้เอาสายนั่นมามัดต่อกันลังเอวไว้กับต้นไม้กันหลับตกลงไปด้านล่าง มองลงไปก็ยังเห็นร่างของทิดงาได้ถนัดตา คิดว่าตัวเองคงจะหลับไม่ลงแม้จะเพลียมากก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วก็สะดุ้งตื่นเอาเกือบเย็นเพราะเผลอหลับไปในที่สุด นับว่าอย่างดีจะได้มีแรงรอยิงเสือนั่นให้ล่วง ไม่รู้ว่าที่คิดไว้นั้นจะเป็นยังไงแต่เสือนั่นคงต้องมาเป็นแน่ ความมืดเริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่า มองลงไปเห็นดวงตาที่เบิกโพลงของทิดงา เหมือนว่ากำลังจ้องมองอยู่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย ไม่ทันจะ2 ทุ่ม ก็ได้ยินเสียงตวัดลิ้นกินน้ำอยู่ที่ริมห้วย ดังมาอย่างชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ฝีเท้าที่แผ่วเบาไม่รู้ว่ามันเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน แต่คงไม่มีทางมองเห็น ทิดชงที่อยู่กลางพุ่มไม้ด้านบนได้ เพียงครู่เดียวมันก็เข้ามาถึงร่างของทิดงา กัดแทะเล็มค่อยๆกัดกินอย่างใจเย็น ปัง เสียงปืนดังขึ้นสนั่น กระสุนจากปลายกระบอกปืนของทิดชง พุ่งตรงเข้าไปที่กกหูออกด้านหลังไม่ลึกมากนัก จนเสือร้ายที่ก้มกัดแทะกินเหยื่ออยู่ ถึงกับหน้าทิ่มเซถลาออกไปอีกด้าน ทิดชงรีบแก้สายสะพายปืนออกจากเอวแล้วก็ปีนลงมาอีกหน่อยเพราะมองไม่เห็นเสือเลยยิงซ้ำไม่ได้ สายตาของเสือร้ายนั่นมองขึ้นมาเห็นเข้าพอดี ก็กลับกลายร่างเป็นชายวัยกลางคน คนเดียวกันกับที่ช่วยขึ้นมาจากหลุมนั่น คลานเข้ามาที่ใต้ต้นไม้ร้องขอความช่วยเหลือ เช่นเดียวกันกับที่ร้องเมื่อคืนที่ผ่านมา แทนที่จะรีบหนีตายไป เลือดสดๆยังซึมไหลออกจากรูกระสุนปืนเล็กน้อย ทิดชงส่ายหัวเบาๆบ่งบอกว่าไม่รู้ว่าชายที่อยู่ด้านล่างนั้นต้องการอะไร ปัง กระสุนปืนอีกนัด ก็พุ่งเข้ากลางแสกหน้าอย่างแม่นยำ ร่างของชายวัยกลางคนฟุบแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเอง ไม่มีทีท่าว่าจะกลับกลายไปเป็นเสือแต่อย่างใด ทิดชงก็ยังคงนั่งจ้องอยู่นานจนแน่ใจว่าตายสนิทแล้ว ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่กลายไปเป็นเสือสมิง อาจจะรู้สึกทุกข์ทรมานจากสภาพของตัวเองเข้า แต่เมื่อมาพบเห็นเหยื่อที่อยู่ต่อหน้าก็คงจะอดใจไม่ไหวที่จะลิ้มรส สุดท้ายก็น่าจะต้องการให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากบ่วงกรรม และพบกับความตายจะได้จบสิ้นกันเสียทีนั่นเอง
ในตลาดบ้านเขาใหญ่เมื่อครั้งอดีต เป็นที่รวมของป่ามากมายที่ชาวบ้านนำเอาออกมาขายในทุกๆเช้า ทั้งพืชผักป่าและเนื้อสัตว์ป่า รวมทั้งหนังเขาและส่วนอื่นๆของสัตว์ป่าที่ตากแห้งมีขายกันมาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็มีของใช้ของกินที่จำเป็น มาจากในเมืองก็มีมาขายบ้างตลาดแห่งนี้จะมีผู้คนต่างถิ่นเข้ามาหาซื้อของป่าบ้าง ชาวบ้านในดงลึกบ้างที่มักจะออกมา ซื้อข้าวของจับจ่ายซื้อหาในตลาดแห่งนี้เช่นกัน คนแปลกหน้าจึงพบเห็นได้เป็นปกติ เช้าวันนั้นก็เป็นวันที่แสนจะธรรมดาวันหนึ่ง เหมือนอย่างเช่นทุกวัน มีคนเข้ามาหาซื้อข้าวของอย่างปกติแต่มีชายแก่คนหนึ่งที่แปลกกว่าชาวบ้านทั่วไป ไม่ใช่แปลกเพราะรูปร่างหน้าตา แต่เป็นกลิ่นตัวที่แรง จนคนที่เดินสวนต้องเบือนหน้าหนีเอามือปิดจมูก รีบถอยห่างจนแหวกเป็นทางให้แกเดินเข้าไป แกเดินดิ่งไปที่ร้านขายเนื้อสัตว์ แล้วก็ชี้ชี้ไม่พูดอะไรมากแม่ค้าก็รีบๆจับห่อใส่ใบตองเอาเชือกปอผูกมัดให้ แกนับเศษตังเหรียญจนครบค่าเนื้อ แล้วก็รีบเดินออกจากตลาดไปอย่างรวดเร็ว ตอนที่แกมานั้นไม่มีใครสังเกตว่ามาจากไหน แต่แกเดินตรงดิ่งเข้าหายไปในป่า คงจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในดงเขาใหญ่สักที่ ทิ้งกลิ่นสาบสางไว้หลายทางตามที่แกเดินผ่านไป แต่ก็ไม่มีใครสนใจอะไรกันอีก ต่อมาอีกเกือบอาทิตย์ ก็มีข่าวพูดกันในตลาดว่า แม่ค้าที่เอาเนื้อไปขายในตลาด ถูกเสือกัดตายอยู่กลางทาง ระหว่างที่หาบเอาเนื้อออกจากบ้านมาที่ตลาด ที่อยู่ริมป่าอีกหมู่บ้านมาขาย บาดแผลเหวอะหวะเลือดท่วมตัว เนื้อที่หาบมาถูกกัดกินและหายไปบางส่วน มารู้เอาในวันรุ่งขึ้นที่ผัวแกออกตามหา เพราะแกออกไปตลาดและไม่กลับมาอีกเลย ข่าวนี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมาก การที่มีเสือออกมากัดคนนอกป่า คงจะเป็นเสือที่หาจับสัตว์ป่ากินลำบาก หรืออาจจะเป็นเสือแก่หรือเสือพิการ ไม่ว่าจะยังไงมันก็ทำอันตรายคนและสัตว์เลี้ยงได้เช่นกัน และการเดินทางไปไหนมาไหน คงต้องลำบากมากขึ้น ผัวของแม่ค้าเนื้อเองก็เป็นพรานล่าสัตว์ และเป็นคนหาเนื้อสัตว์มาให้เมียขายเอง หลังจัดการงานศพเมียเรียบร้อย ก็ออกตามล่าเสือทันทีด้วยความแค้น ตนนั้นเป็นพรานที่ล่าสัตว์มามากมาย แม้แต่เสือก็เคยถลกหนังมาแล้ว ไม่เคยพลาดท่าให้กับสัตว์ป่าแม้แต่ครั้งเดียว เพราะมีความชำนาญและระวังตัวตลอดเวลา แต่กลับปล่อยให้เมียมาตายเพราะเสือจนได้ แกมีชื่อว่าพรานรอด เป็นที่รู้จักกันมากในป่าแถบเขาใหญ่สมัยนั้น ใช้เวลาแกะรอยเส้นทางที่เสือจะออกมาจากป่าเกือบ10 วัน ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ในขณะที่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็เริ่มหายไปทีละตัวสองตัว จนชาวบ้านต้องระวังตัวกันมากขึ้น ทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยง พรานรอดเองก็ออกตามล่าเสือไม่ลดละ เมื่อชาวบ้านระวังตัวและป้องกันสัตว์เลี้ยงมากเข้า เห็นอะไรผิดปกติเข้ามาเป็นยิงไล่ทันที เรื่องเสือก็เลยเงียบไปเกือบครึ่งเดือน ในตลาดเช้าวันหนึ่ง ก็พบชายแก่ที่มาพร้อมกับกลิ่นตัวที่เหม็นสาบอย่างรุนแรง ที่หายไปเสียนาน โผล่เดินดิ่งมองไปทั่วตลาด คงจะมองหาร้านขายเนื้อ แต่ไม่มีใครเอาเนื้อมาขายในวันนี้ ไม่สบตาใครและไม่ถามไถ่อะไรทั้งสิ้น เมื่อไม่พบร้านขายเนื้อ ก็เหมือนจะออกอาการหงุดหงิดโมโหเป็นอย่างมาก รีบเดินออกไปจากตลาดอย่างรวดเร็ว เข้าป่าไปตามเส้นทางเดิมที่เคยเห็นแกออกมา เมื่อไปแล้วก็ไม่ได้มีใครสนใจอีกเช่นเคย คนแปลกหน้าก็มาที่ตลาดแห่งนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ที่แปลกก็เพราะกลิ่นตัวที่สาบสางรุนแรงของแกนั่นเอง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทางไหนมายังไง พรานรอดช่วงที่ผ่านมาก็หยุดพักบ้างเป็นบางวัน หลังออกล่าเสืออย่างหนัก ก็ออกตามล่าเสืออย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อ ตั้งแต่เมื่อวานเย็นก็ออกมาใหม่ โดยดักซุ่มทำนั่งห้าง เผื่อว่าเสือจะผ่านเข้ามา พอสายเข้าแล้วก็ปีนลงจากห้าง เตรียมจะเดินออกล่าเสือต่อไปอีก ชายแก่ที่หลายคนเห็นที่ตลาดเมื่อเช้า ก็โผล่มาพบเข้ากับพรานรอด อยู่กลางป่าพอดี ก็วิ่งเข้าไปหาพรานรอดอย่างหิวกระหาย เสียงฝีเท้าที่วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วนั้น ได้เปลี่ยนจากชายแก่เป็นเสือแก่ผอมโซ คงจะอดอยากมาหลายวัน หน้ามืดตามัว ไม่รู้จักพรานล่าสัตว์อย่างพรานรอด ปืนในมือถูกยกขึ้น ซัดเปลี่ยงเดียว เสือแก่ตัวนั้นยังไม่ทันถึงตัวพรานรอด ก็สะดุ้งเฮือกตกใจ กระโจนหนีออกไปล้มกิ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ร่างค่อยๆกลายกลับมาเป็นชายแก่อีกครั้ง กระเสือกกระสนคลานหนีสุดชีวิต พรานรอดเดินตามมาติดๆ ยกปืนขึ้นจ่อหัว ก่อนจะถามอีกครั้งว่า เป็นใครมาจากไหน ไม่มีเสียงตอบ ปัง เสียงปืนที่อยู่ในมือพุ่งกระสุนเข้าเจาะหัว กระจายเลือดสาดตายอยู่ตรงนั้นเอง สาสมกับการตายของเมียแกแล้ว ชายแก่นี่คงจะเล่นอาคมขลังจนของเข้าตัว เลยได้กลายเป็นเสือสมิงแบบนี้ และอาจจะมีอีกหลายคน ที่ต้องกลายเป็นแบบชายแก่คนนี้อยู่ที่ไหนสักที่ที่ยังไม่มีใครรู้และเคยพบเจอ หลังจากที่ชายแก่เสือสมิงคนนี้ได้ตายลงไปไม่กี่วัน ก็กลับกลายว่ามีเสือเล็ดลอดออกมาจากป่า จับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินอีกพรานรอดจึงคิดว่าคงจะไม่มีแค่ชายแก่คนนี้เท่านั้นที่เป็นเสือสมิง คงจะมีเมียแกหรือว่าครอบครัวของแกอีก จึงได้เข้าไปในป่าเพื่อค้นหาที่อยู่ของชายแก่ที่ตายนี่ ว่ามีใครอยู่บ้างและอยู่ตรงไหน สุดท้ายก็พบเข้ากับกระท่อมอยู่กลางป่าลึกหลังหนึ่ง มีหญิงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ในกระท่อมที่เก่าโกโลโคโส นั่งมองคนที่เข้ามาคือพรานรอด ด้วยสายตาที่ขวาง ตาแดงก่ำ บ่งบอกว่าหญิงคนนี้ ก็เป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันกับชายแก่คนนั้น อาจจะเล่นของหรือไม่ก็สืบเชื้อสายจากพรานแก่คนนั้นเข้าให้ ก็เลยได้กลายเป็นสมิง พรานรอดเลยไม่ปล่อยโอกาสให้เสือสมิงตัวนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อีก สุดท้ายกระสุนปืนที่อยู่ในมือของพรานรอด ก็ระเบิดหัวของหญิงชราผู้นั้น จนกระจายตายอยู่ในกระท่อมหลังนั้น แล้วก็ทำการจุดไฟเผากระท่อมนั้นเสีย พร้อมกับหญิงแก่คนนั้น ผู้เป็นเมียของชายแก่เสือสมิง ต่อมาชาวบ้านก็ได้อยู่กันอย่างสงบ ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นมาอีก พรานรอดจึงกลายเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน เมื่อมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับสัตว์ป่าออกมาอาละวาด จับกินสัตว์เลี้ยงหรือว่าเกิดอันตรายจากการทำมาหากิน ทำไร่ทำสวน และถูกสัตว์ป่าออกมาทำลายพืชผล จึงได้เป็นหน้าที่ให้พรานรอดออกล่าสัตว์เรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้น จนพรานรอดมีอายุมากขึ้นก็มีพรานรุ่นหลังๆมาเรียนรู้วิชาการล่าสัตว์ป่า ต่อมาพรานรอดจึงได้เลิกอาชีพการเป็นพราน เพราะมีพรานรุ่นใหม่ๆมาทดแทน จึงได้กลายเป็นที่ปรึกษาและคอยสั่งสอนพรานรุ่นหลังๆต่อมา